ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการคติธรรมสอนใจ ก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้ ในค่ำคืนวันนี้อาตมาก็จะได้นำเสนอเรื่องปริศนาธรรม ข้อที่6เรื่อง ปอกมะพร้าวเอาปากกัด คำว่าปอกมะพร้าวเอาปากกัดในที่นี้ก็หมายความว่าการปอกมะพร้าวต้องใช้มีดหรือเครื่องปอกมะพร้าวโดยเฉพาะ แต่กลับเอาปากปอกซึ่งผิดปกติธรรมดาไป เปรียบเหมือนคนโง่เขลาเบาปัญญาแต่อวดโอหังว่าตนเองฉลาด ต้องการมรรคผลนิพพานแต่กลับเอาโวหารฝีปากมาเป็นเครื่องประหารกิเลส เช่น ข้าจำได้มากรู้มาก ข้าฉลาดกว่าเขาหรือแสดงท่าทาง ทางกายทางวาจา ว่าข้าเป็นคนเคร่งครัด ข้าเป็นคนดี อวดปฏิภาณเปล่าไม่ดำเนินตามทางที่ชอบ กลับเข้าใจว่ามรรคผลนิพพานจะสำเร็จได้ก็เพราะปาก แต่นักปราชญ์ที่ฉลาดจริงท่านจะถือเอาองค์มรรคทั้ง8เป็นหนทาง เอาศีลเป็นยานพาหนะเอาสมาธิเป็นนายขับเคลื่อน จับอาวุธคือปัญญาเข้าปราบกองกิเลส อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาประชิดให้ห่างไกล ถอดออกไปย่อมจะเข้าถึง พระนิพพานในไม่ช้า คุณธรรมที่จะคอยขับเคลื่อนไปนี้เรียกว่าไตรสิกขา หมายถึงข้อที่จะต้องศึกษาข้อปฏิบัติที่เป็นหลัก สำหรับการศึกษาตามแนวทางพระพุทธศาสนา เมื่อได้ศึกษาปฏิบัติตามแล้วจะได้รับผลเป็นความเรียบร้อยทางกาย วาจาและใจ มีอยู่3ประการคือ 1. อธิศีลสิกขา การฝึกหัดกายวาจาให้มีระเบียบวินัย และเป็นผู้ดี 2. อธิจิตตสิกขา การฝึกหัดใจ ให้เป็นสมาธิรู้ตัวอยู่เสมอ 3. อธิปัญญาสิกขาการอบรมให้เกิดความฉลาด ในกฎธรรมชาติตลอดจนสภาพแวดล้อมและความเฉลียวฉลาด ในการรักษาตนให้อยู่รอด น้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ จึงอุปมาดังพระนิพพาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ให้ความสุขอย่างถาวรมั่นคงและสมดุล ฉะนั้นนักปราชญ์จึงกล่าวเอาไว้ว่า รู้ว่าตนโง่ มีแววเป็นปราชญ์ โง่แต่อวดฉลาดความเป็นปราชญ์อยู่ห่างไกล ด้วยเหตุนี้แหละท่านสาธุชนทั้งหลายท่านจึงได้กล่าวเอาไว้ว่า จึงได้ชื่อว่าปอกมะพร้าวเอาปากกัด ดังนี้เลย วันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ต้องขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเป็นผู้มีแต่ ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร